โลกไม่ได้ให้ผลตอบแทนกับสิ่งที่คุณรู้ แต่ให้ผลตอบแทนกับสิ่งที่คุณทำ สัจธรรมแห่งความสำเร็จอันเที่ยงแท้คือ จักรวาลตอบแทนให้กับการกระทำ มันเป็นกฎที่ทั้งเรียบง่ายและเป็นจริง น่าประหลาดใจที่ผู้คนจำนวนมากจมปลักอยู่กับการวิเคราะห์ การวางแผน และการจัดระบบ ทั้งที่สิ่งเดียวที่พวกเขาควรทำที่สุดคือการลงมือทำ เมื่อคุณลงมือทำ คุณจะจุดชนวนให้สิ่งต่างๆนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ คุณทำให้คนรอบข้างรู้ว่าคุณเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ ทุกคนจะเริ่มเข้าใจและให้ความสนใจคุณ ผู้คนที่มีเป้าหมายเดียวกันจะกลายเป็นแนวร่วมของคุณ คุณจะเริ่มเรียนรู้สิ่งต่างๆจากประสบการณ์ของคุณ ซึ่งไม่อาจเรียนรู้ได้จากการรับฟังจากผู้อื่นหรืออ่านหนังสือ คุณจะเริ่มได้รับข้อมูลป้อนกลับมาว่าต้องทำอย่างไรให้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น และรวดเร็วยิ่งขึ้น สิ่งที่ครั้งหนึ่งดูเหมือนสับสนจะเริ่มชัดเจน สิ่งที่ครั้งหนึ่งคุณเคยบอกว่ายากจะเริ่มง่าย คุณจะเริ่มดึงดูดผู้คนที่สนับสนุนคุณ และให้กำลังใจคุณเข้ามา สิ่งดีๆจะเริ่มไหลหลากเข้ามาหาทันทีที่คุณเริ่มลงมือทำ สิ่งที่ทำให้ผู้ชนะแตกต่างจากผู้แพ้มากกว่าสิ่งอื่นใดทั้งหมดคือ ผู้ชนะลงมือทำ พวกเขาเพียงแค่ตื่นขึ้นมาและลงมือทำในสิ่งที่พวกเขาต้องทำ เมื่อคิดวางแผนจนเสร็จ พวกเขาก็เริ่มต้นขยับทำโน่นทำนี่ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เริ่มต้นอย่างสมบูรณ์แบบ แต่พวกเขาจะเรียนรู้จากความผิดพลาดของตนเอง แก้ไขในสิ่งที่จำเป็น และยังคงเดินหน้าต่อไป พวกเขาสร้างแรงผลักดันตัวเองตลอดเวลา จนกว่าจะได้รับผลลัพธ์ตามที่ใจปรารถนา หรืออาจจะดีกว่าที่คิดในตอนเริ่มต้นด้วยซ้ำ หากคุณต้องการประสบความสำเร็จ คุณต้องทำในสิ่งที่ผู้ประสบความสำเร็จทำ ทั้งนี้ผู้ที่ประสบความสำเร็จจะมุ่งเน้นไปที่การกระทำเป็นหลัก การสร้างวิสัยทัศน์ การตั้งเป้าหมาย การแบ่งซอยย่อยให้เล็กลง การคาดการณ์ถึงอุปสรรค และวางแผนจัดการกับมัน การนึกภาพและการกล่าวคำยืนยันความสำเร็จของคุณ การเชื่อมั่นในตัวคุณเอง และความฝันของคุณ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ลงมือทำแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการสมัครเรียนหลักสูตรต่างๆ การเข้ารับการฝึกอบรมที่จำเป็น เริ่มต้นเขียนหนังสือ คุณต้องเริ่มลงมือทำตอนนี้เลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกว่าคุณจะลงมือทำ การวางแผนนั้นเป็นสิ่งที่สมควรทำ แต่ก็ต้องมีความเหมาะสมด้วย บางคนใช้เวลาตลอดทั้งชีวิต รอคอยช่วงเวลาดีเยี่ยมที่จะทำอะไรสักอย่าง เวลาที่ดีเยี่ยมนั้นแทบจะไม่มีอยู่จริง สิ่งที่สำคัญคือการเริ่มต้นเท่านั้น เริ่มต้นลงสู่สนามแข่งขันทันที เมื่อคุณทำเช่นนั้น คุณจะเริ่มได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์กลับมา ซึ่งช่วยให้คุณแก้ไขในสิ่งที่คุณต้องทำ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จ ทันทีที่คุณลงมือทำ คุณจะเริ่มเรียนรู้ในอัตราที่เร็วขึ้น ผู้คนส่วนใหญ่คุ้นเคยกับวลีที่ว่า เตรียมพร้อม ยิง เล็ง ปัญหาคือมีผู้คนมากมายเหลือเกินที่ใช้ชีวิตทั้งหมดของตัวเองไปกับการเล็ง แต่ไม่เคยยิง พวกเขาได้แต่เตรียมพร้อมที่จะทำให้สมบูรณ์แบบ แต่วิธีที่เร็วที่สุดที่จะยิงเข้าเป้าคือ ยิงออกไปเลย ดูว่ากระสุนเข้าตรงไหน แล้วปรับการเล็งให้ได้ตามนั้น ถ้ายิงเหนือเป้าไปสองนิ้ว คุณก็แค่ลดระดับการเล็งลงมาเล็กน้อย ยิงอีกครั้งดูว่าตอนนี้มันเข้าไปตรงไหน ยิงและปรับการเล็งไปเรื่อยๆ ในไม่ช้าคุณก็จะยิงโดนกลางเป้า ซึ่งสิ่งนี้เป็นจริงกับทุกๆเรื่อง ไม่ว่าอะไรก็ตาม และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเพียงบางส่วนจากหนังสือวิธีขโมยความสำเร็จจากอนาคต ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้และการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ